สวัสดีครับ วันนี้เต็นท์ JJ Auto Car นะครับ จะมารีวิวรถบรรทุกตู้เย็นนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับเป็น HINO นะครับ FC 9J นะครับ DOMINATOR 175 แรงม้านะครับ เป็นตู้เย็นนะครับสแตนเลสความยาวนะครับ 6 เมตรนะครับ สำหรับรถคันนี้นะครับจดทะเบียนปี 2562 นะครับ วิ่งมาน้อยนะครับ 40,000 กว่ากิโลนะครับผม สภาพสวยๆนะครับ ท่านใดสนใจจะหาไว้ใช้งานนะครับ สามารถมาดูได้เลยครับผม เดี๋ยวเราเข้าชมในตู้เย็นนะครับ อันนี้เป็นสภาพภายใน ตู้เย็นนะครับ เป็นเพดานนะครับ มีพัดลมนะครับ อันนี้เป็นพื้นสแตนเลสนะครับ อุณหภูมิ ของรถคันนี้นะครับ -10 องศานะครับ เดี๋ยวเรามาชม รอบๆนะครับ ด้านขวานะครับ ครับผม เดี๋ยวเรามาชมสภาพเครื่องยนต์กันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องยนต์นะครับ 175 แรงม้านะครับ อันนี้เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ รถเดิมๆนะครับ ดูกาวสีขาวๆนะครับ อยู่ครบนะครับ ฝั่งนี้เป็นเครื่องยนต์ทางด้านซ้ายมือนะครับ นี่เป็นใต้หัวเก๋งนะครับ สวยๆเดิมๆเลยครับผม สภาพภายในนะครับ อุปกรณ์ยังครบถ้วนสมบูรณ์นะครับ ระบบเบรกทิฟฟี่นะครับ พวงมาลัยมีถุงลมนิรภัยนะครับ อุณหภูมินะครับ -10 องศานะครับ ของรถยนต์คันนี้นะครับ รถบรรทุกนะครับ วิ่งมานะครับ 43,128 กิโลเมตรนะครับ วิ่งมาน้อยนะครับ จดทะเบียนนะครับ วันที่ 9 กันยายน 2562 นะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหารถบรรทุกนะครับ ตู้เย็นขนาดกลางนะครับ อุณหภูมิ -10 องศานะครับ ความยาว 6 เมตร รถปี 2562 นะครับ คันนี้ทางเต็นท์เรานะครับ เปิดราคาไว้ที่ 1,350,000 บาทนะครับ สนใจนะครับ สามารถโทรมาติดต่อและสอบถามได้ที่เบอร์โทร 089 นะครับ 9192600 นะครับ ติดต่อธนพลนะครับ ทางเต็นท์เรามีไฟแนนซ์ไว้บริการลูกค้าทุกๆท่านนะครับ ถึงประตูหน้าบ้านนะครับผม รถบรรทุกเกรด A นะครับ ต้องเต็นท์ JJ Auto Car นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ